สวัสดีครับพบกับ channel ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวใน YouTube นะครับ วันหยุดครับวันนี้ลุงเด่นชวนน้าเล่ มาหาอยู่หากินตามประสาครับตอนเย็นๆนะครับ พามา ไต่หนูครับนี่ครับ ดูนะครับ พอมาแป๊บเดียวก็เจอแล้วครับคุยหนูคุยแบบ น่าจะคุยไม้ด้วยนะครับ ดูลักษณะของดินนะครับนี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศ ชายทุ่งยามเย็นนะครับ ครับ บรรยากาศยามเย็นข้าวกำลังแก่จัดแต่ว่ารอรถเกี่ยวนะครับ โซนนี้มันเป็นที่ของ ทางยายนะครับ มันก็เลย เขายังไม่ได้เกี่ยวข้าวกัน ยังไม่มีใครกล้ามาเอาหนูนะครับนี่ครับ บรรยากาศดีเดี๋ยวพาเดินดูครับ ครับ มากับน้าเลกับน้องชายนะครับ วันนี้ครับ ประรุ่นประจุน พอมาดูกับดักเราใส่กับดักเสร็จเดี๋ยวลุงเด่นจะพาไปทำไก่อบฟางนะครับ วันนี้นะครับ แต่ว่าคลิปไก่อบฟางอาจจะออกก่อนนะ ครับกลัวมันจะยาวไปนะครับ เราติดตามครับ
ห้างหมู
มันได้อยู่ในนา มันอยู่ในนี่เลย ครับ โอ้คุยไม้กันนะเนี่ย
ไปอีกเลย
ยังเปี้ยอย่างนี้เลยครับเนี่ย โอ้นี่ครับ ป้าด ดูอนุภาพการ อยู่มันครับ โหเปี้ยเลย ยิ่งดูสดๆเลยครับ
ไป
แม่นก่อน
เงียบมัดนี่เลยนะ
นี่ทางเดินมันครับ
น้ำมันยังแก่ได้เป็น
ครับบรรยากาศครับ
ลงมาดอก
ไออุปกรณ์จัดการหนูนี่มีแบบสองแบบนะแบบมีแบบ คุบหรือกระตั้ม ทางอีสานมันเอิ้นอย่างนั้นเลยนี่ คุบกัน
ครับ <laughs> กลับยังกลับนี่
ตัวนี้ถ้ามันเข้าไปกินเหยื่อข้างในเราก็จะทำให้ กลไกมันทำงานปิดฝาถ้าว่าสูตรนี้ จะได้แบบเป็น จับเป็นนะครับ สูตรนี้จะจับเป็น เวลามันเข้าไป กัดหอย ตัวนี้หลุดปุ๊บฝาก็จะปิดปุ๊บ มันก็จะโดนจับเป็นนะครับแต่ถ้าไอตัวนู้น มันก็จะเป็นการอ้าไว้ เวลามันเราก็จะมีของเหมือนกันนี่นะครับปิดนึง เวลามันไปกัดหอยปุ๊บมันก็จะหนีบ ตึ๊บ
เป็นสถานที่ลิง
มันจะเป็นลิงเนาะ
กินไม่ขึ้นไปทั่ว
ครับใส่ไว้หลายๆหลังก็ ลุ้นเอานะครับว่า หลังไหนมันจะ work นะครับ นี่ ครับ อันนี้อาจจะเป็นรูเก่าหน่อยนะครับ ครับ เวลามี พรานเขามาล่าเขาก็จะดูจากลักษณะของทางเดินตรงนี้ครับ ทางเดินของหนูนะครับ มันจะ เดินตลอดทุกวันนะครับแล้วก็ ต้องดูทางเดินต้องใหม่หรือเปล่านะครับ ดูจากในมุมกล้องนะครับ ครับผมนี่ครับมีนี่หนึ่งหลังนะครับ ตรงทางเดินมาเลยครับ มันเดินมาจากข้างรูนะครับ ครับนี่ใส่แล้วครับ ทางเดินแบบโหเดินแบบใหม่ๆเลยนะครับ ใส่ไว้ละ พอดีว่าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ ถ้าโซนที่ว่าหนูมันยังจะอยู่คือมันจะลงมากินข้าวพวกนี้ครับ ครับ เดี๋ยวตอนนี้ใส่ไว้ ก็ไม่เยอะนะผมใส่มาคลิปให้ดูนะครับเผื่อให้ดูนะครับนี่ครับ 6-7 หลัง ยังไงรอติดตามนะครับ ตอนกลางคืนจะพามาดูนะครับ
คืนมายามแล้ว บ่เจอนะครับบ่เจอหนูนะครับเรามาดูสวน สับปะรดของยายนะครับ สับปะรดภูแลมั้งหรือว่าสับปะรดทางแลนะครับนี่ครับกำลังสวยเลยเมื่อกี้แวะสวนนาเลนาเลบอก ของนาเลสุกแล้วครับเดี๋ยวตอนขากลับแวะเอาไปกินสัก 4-5 ลูกนะครับให้ นะครับอันนี้เป็นน้ำแรกเลยนะครับมันกำลังมีต้นเดียว พอเด็ดออกไปอันหนึ่งปุ๊บมันก็จะแยกมา2แขนงมันก็จะมี2หัวครับโอ้สวยเลยครับ แต่ว่าราคาไม่ค่อยจะไม่รู้เท่าไหร่ปีนี้ครับ10 บาท15 บาทมั้งกิโลนะครับแต่เขาไปขาย3 โล 100 โล50 บาทนะครับนี่ครับ ยังเยอะเหมือนกันนะยายปลูกก็เยอะครับ มี 2-3 สวน ครับเดี๋ยวเราไปดูหนูกันเลยครับเดี๋ยวตามนาเรไปเลย ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ อากาศสดชื่นเต็มปอด ของยายก็จะมีสวน อันนั้นกำลังปลูกใหม่ มะนาวครับแล้วก็ลำไยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับตอน เช้าของเราเนี่ยครับไปตามนาเลไปดูเลยครับ มาดูผลงานวันนี้ว่าจะเป็นยังไง พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยวิวสวยๆครับ เป็นยังไงไม่รู้ผลงานเรา ตรงเฮงตรงเฮงมันก็มันได้กินขนาดเลยโทรมาดู
มันมีแต่ ลูกมัน ลูกหนูขั้วแล้วลูก
ไหนอ๋อ
นี่ก็ลูกมัน
ให้ดู
แม่มันอีก
มันกับหนูปุ๊กนี่อ่ะ
หนูพุกแล้วลูกมันเป็นลูกมัน
ถ้ามากินหอยมันก็จะโดนตัวนี้หนีเข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ลูกมันนะครับ ฮะ
นั่น บ่อยู่ นี่บ่เต็ม
มันมีหลายตัวเลยเนาะ
โอ้มีเป็น10พุ่นนะกันนี่แต่ว่ามีลูกมันนี่ออก ว่าลูกมันต้องออกก่อนแม่มัน นี่แต่ว่าบ่ติด ลั่นอยู่
ทำงานแต่ว่า ดีดไปทางไกลแต่ยังมีเหลือข้างหลังสองหลังเดี๋ยวไปดูครับสามหลัง ขนาดลูกตัวใหญ่ๆ ทำงานบ่
ลั่นอยู่นะแต่ว่ามันนี่บ่ติดไง
มันตัวมันถ้ามันลั่นถ้าไปเจอตัวแม่มันก็เสียดายนะเนาะพลาดไปเลย
แต่ว่ามันไหลติด
ทำงานเกือบทุกหลังแต่ว่า ไอ้คุบไม่ลั่นก็มา ถ้าตัวคุบนี่ได้ตัวเป็นนะ
แต่ว่าตัวนี้มันลั่น โอ้เดี๋ยว นี่ ต้องหากับพันมาใส่ละ
ตัวนั้นยังมาทำงาน ไอ้ที่เป็นคุบอยู่ในนั่นกะ ถ้ามันทำงานกับ
มีแต่ลูกมันนี่ เขามาก่อนเพราะว่า
อ๋อนี่ครับ
เห็นว่านี่
ถ้าได้ตัวเป็ดมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ
แต่ว่านี่ตัวลูกมัน
ตัวแมนมาเข้าเนาะ
ตัวแม่มัน ตัวลูกมันมานี่ก่อน
ครับเวลาลักษณะการหากินคือว่า ลูกจะออกมาก่อนแม่
มันมีลูก
ถ้ามันมีลูกตัวนี้มันเป็นลูกมันนะ ไปมีบุ่มหลัง
มีกี่หลัง
หนึ่ง หนึ่งสองขาดอีกสองหลัง
สี่หลัง
ดองเอง เออนี่ก็ทำงานนี่ได้สามตัวมีแต่ลูกมันเนาะ
แม่มัน
ป้าอ้านแม่มันก็ตัวใหญ่ขนาดเนาะ ถึงเวลากลับแล้วครับ
เดี๋ยวเป็นโลก
ลูกมีแต่ลูกมันครับ แต่เป็นหนูนานะจีหนู หนูพุก ครับผลงานวันนี้ครับ3ตัว ก็เดี๋ยวถึงเวลากลับครับเดี๋ยวพาไปชิมสับปะรดสวนน้าเล่สัก2ลูกนะครับ 2-3 ลูกนะครับ ครับนี่ครับมาถึงนะครับสวน
เขา มัน
สับปะรดของน้าเล่นะครับ มีกระท้อนมีนี่ตัวเรามาดูหน่วยซุกมันกัน เขามันซุกกับพร้อมกันเนาะน้าเล่เนาะ
อันนี้มันหยอดที่หลังคือมัน
เนี่ย ไอ้อันนี้เล็กก็มีอยู่แต่ว่าอันนี้ซุกละ นี่ สดๆจากต้นนะครับ สดๆจากต้นจริงๆแค่นี้เขาก็ซื้อแล้วนะเนาะ กว่า
ซื้อแล้วนี่ซื้อว่าสุกแล้วนี่
สุกแล้วครับมันจะฉ่ำมากนะสับปะรดพันธุ์นี้ครับ เรามาดู
สุก
มันก็มีมันก็ สุกบ่ทั่วถ้าว่าหยอดมันจะมี มันต้องมีน้ำยาหยอดนะหยอดให้มันออกหัวนะครับ แต่ว่าเรื่องใส่สารอย่างนี้มันมีเพราะว่าบ้านเรา อย่างเงี้ยครับฉ่ำมากเลยนี่ โอ้ลูกนี่ฉ่ำ
น้ำก่อน ตักเอาเลย
นี่ครับ นี่แก่จัดเลยนี่ครับฉ่ำเอาแจ่เย็นแล้ว มีดคมๆเฉือนเฉือนนะกรอบหวานกรอบครับเด็ดๆให้ดูครับ อ่ะเอาเรีย
น้ำระวังเลย
เอาด้วยกันเลยก่อน ดูนี่นะ
อาการแล้วมัน
เอาสองหัวสามหัวไปแล้วโอ้นี่ฉ่ำแล้วนี่ พอละ กินบ่อยอยู่ อันนี้ถ้าไปขายในห้างตามท็อปกว่า49 บาทนะหัวเนี่ย หัวเดียวนี่นะ49เนี่ย นี่ กับ จริงๆพันธุ์นางแลภูแลนี่หวานมากฉ่ำนะครับฉ่ำกรอบ เป็นเอกลักษณ์ของเขา ไปพอละเอาสามหัวไปละ กี่นี่หนึ่งหัวนี่กันฉ่ำ พอละ แกง เดี๋ยวสักวันเอาหันเขาวันนั้นผมไปภาคใต้เขาแกงสับปะรด ใส่หอยแมงภู่อ่ะ แกงเผ็ดสับปะรด
คือว่ามันใช้เป็นรถมันก็ออกมันบ่หวานเนาะหวานมัน ออกเปรี้ยวๆออกอย่าง
เนี่ย นี่ไงตัวเดียว
ตัดมาได้
ครับก็อย่าลืมติดตามลุงเด่นนะครับ ถึงเวลากลับบ้านแล้วครับ